สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เพราะว่าในเกมช่วงนี้เข้าไปนั่งเล่นแล้วรู้สึกมันเซ็งๆไงก็ไม่รู้นะแบบมีแต่มาริสเต็มไปหมดครับ แล้วพอเราเล่นมาริสบ้างปุ๊บ มันก็ไม่มีใครอยู่เล่นด้วยครับ ซึ่งแบบโอ้โหแม่งไม่รู้จะเป็นอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะ ต่อให้พอไลเซลเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับไอ้ช่วงนี้ของการ์ดจริงครับ มันเป็นช่วงที่ ค่อนข้างเซ็งๆแหละก็เลยแบบแทบจะไม่ได้เล่นการ์ดจริงตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะจนถึงตอนนี้มันก็ ไอ้นี่เกินไปนะ ส่วนตัวคิดว่าแบบด้วยความที่มันมี deck ที่มันเก่งมากๆครับจนทำให้ deck กับ deck tier รองๆเนี่ย tier 2 tier อะไรที่แบบเป็น deck โลกเนี่ยมันแทบจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่า deck แบบ meta พวกนี้มันโหดร้ายเกินไปนะ ก็เพราะงั้นเดี๋ยวดูอัปเดตแล้วกันครับผมอัปเดต deck ที่มันเก่งมากๆอยู่แล้วครับเป็น meta แบบ top tier นะ แล้วก็มีของเสริมมาทำให้แบบมันเก่งยิ่งขึ้นไปครับ แต่ว่าก็ว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าตามธรรมเนียมของพวกการ์ดที่มาจากบล็อก deck build ก็พวก ไอ้ Dragon Tail ชาเคนายแล้วก็ยัมมี่เงี้ยมันมาจากบล็อกที่เป็น deck build ครับ และตามหลักการ deck build มันจะก็มีของเสริมมาสัก2ใบครับ และจะหมดแค่นี้แหละ ก็คือของเสริม wave เนี่ยครับจะเป็นของเสริม wave สุดท้ายที่จะมีมา support พวกยัมมี่พวกนี้ละต่อให้จะมีครับมันก็จะมีในอีกนานแสนนานนะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวดูเอฟเฟกของพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นแบบถือเป็นการอัปเดตแล้วกัน ก็อันนี้เป็น Dragon Tail ก่อนครับ เพราะว่ามัน spoil แบบ3วันนะ ก็เทียบนั่งยั้งๆรอมาเงี้ย เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิด spoil ปุ๊บ เดี๋ยวว่าถัดมาปุ๊บมันต้องออกตีใหม่มันแน่ๆนะ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะออกมาทีเดียวใช่ไหมเพราะงั้นตรงนี้ออกครบแล้วเรามาพูดถึงพวกของใหม่กันเลย ไม่ใช่ครับเป็น Dragon Tail นะ ไม่ได้ครับเป็น Dragon Tail โหอ่านยากอีกแล้ว เป็นเลเวล2ครับ ไอ้ Dragon Tail เป็น deck fusion นะที่แบบฟิวชั่น ถ้าเกิดแบบตัวมันถูกฟิวชั่น จะได้เอาโน่นนี่มาเซตอะไรอย่างงี้นะ เอฟเฟกคนนี้บอกว่าเราสามารถใช้เอฟเฟก1กับ2ของการ์ดใบนี้ครับได้ทีละครั้ง เอฟเฟกแรกบอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ normal หรือ special ครับ เราสามารถชี้ monster Dragon Tail 1ตัวในหลุมครับ นอกจากตัวมันเองนะ special ขึ้นมาก็คือลงปุ๊บชุบเพื่อนใช่ชุบเสร็จปุ๊บ ดีด monster 1ตัวที่เราควบคุมอยู่ครับขึ้นมือนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันครับมันมีพวกตัวผู้หญิงที่แบบฟิวชั่นนู่นนั่นได้นะ ก็สามารถทำให้แบบวนของกลับมาได้นั่นแหละ แล้วก็เทคที่2ครับเป็นเทคสามัญของพวกไอ้ Dragon Tail นะ ส่วนใหญ่จะเทคประมาณนี้แหละอาจจะต่างกันนิดหน่อยครับ เทคที่2บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมโดยการเป็นวัตถุดิบของการสั่งฟิวชั่น เราสามารถเซตเวทกับดัก Dragon Tail ครับจาก deck นะก็คือเอามาเซตได้เลยอะไรอย่างนี้ อาทีมาดูใบที่2ครับใบ support นะ Dragon Tail Sting ครับเป็นกับดักนะ ก็เอามาเซตได้ด้วยเฟกของไอคนนี้เนี่ยเอาเวทกับดัก Dragon Tail มาเซตได้ครับ เอฟเฟกบอกว่าเราสามารถใช้การ์ดใบนี้ครับได้ชื่อละครั้งนะก็คือใช้ครั้งเดียวนั่นแหละ เอฟเฟกบอกว่าชี้ monster 1ตัวและหรือครับก็คือจะชี้มอนแล้วก็ชี้เวทก็ได้หรือจะไม่เอาเวทก็ได้นะ เราก็ชี้มอนหนึ่งตัว แล้วก็เวทกับดัก1ใบครับในหลุมฝั่งข้ามรีมูฟทิ้งนะรีมูฟเสร็จปุ๊บเราสามารถเอาการ์ด Dragon Tail จากหลุมหรือรีมูฟโซนเอาไปยัดไว้ใต้ deck ได้ นอกจากตัวเองแล้วก็ตัวหนึ่งนะก็เปิดปุ๊บ move มอนแล้วก็ move เวทกับดักฝั่งข้าม แบบว่ามอนหนึ่งใบแล้วก็เวทกับดักอีกหนึ่งใบนะหรือว่าจะเอาแค่มอนอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็เอาการ์ดแก๊งมัน1ใบไปไว้ใต้ deck แล้วก็จั่วหนึ่งเป็นแบบการรีของนั่นแหละตัวส่วนตัวยังไม่ค่อยเห็นนะว่ามัน แต่ว่ามันก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างหรือมั้งเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับธีมแรกนะเดี๋ยวไปดูธีมที่2ต่อครับ อ่ะธีมที่2ครับก็เป็น ยัมมี่นะยัมมี่ก็เป็น deck ที่ ค่อนข้างน่ารำคาญนะเพราะว่ามีเพื่อนว่าเคยเล่นอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็เอาไวเลสไปสู้ด้วยอะไรเงี้ยแบบโหน่ารำคาญมากนะมันเป็นที่แบบว่า tag เข้า tag ออกนะพวกตัวลิงก์มันมีเทคที่ว่า tribute ตัวเองนะแล้ว special ยัมมี่2ตัวจากหลุมจากอะไรสักอย่างอย่างแล้วแบบน่ารำคาญนะแบบตีก็ไม่ตายสักทีหนึ่ง เอฟเฟกของตัวมัดเมโลครับคนนี้บอกว่า เราสามารถใช้เฟก1กับ2ครับของการ์ดใบนี้ได้อย่างละครั้งนะแบบว่าใช้1ปุ๊บแล้วก็ใช้2ต่อได้อย่างนี้แต่ว่าได้แค่อย่างละครั้ง อันแรกบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ control monster ครับหรือ monster ทุกตัวที่เราควบคุมอยู่เป็น monster เผ่าสัตว์ธาตุแสงครับก็พวกนี้ก็เป็นเผ่าสัตว์ธาตุแสงทั้งหมดนะ เราสามารถ special การ์ดจากมือได้ครับก็คือบอร์ดโล่งโดดได้หรือว่าถ้าเกิดเรามีพวก monster เผ่าสัตว์ธาตุแสงก็มีใครบ้างก็มีเพื่อนๆมันใช่ไหมคนอื่นก็อาจจะไม่ได้มีใครเก่งมากนะเราจะสามารถ special การ์ดจากมือได้ครับ แล้วก็เอฟเฟกที่2ถ้าเกิดการ์ดเป็น normal หรือ special ครับเราสามารถสั่ง search เวทกับดักยัมมี่ครับจากไม่ search สีเก็บนะเก็บจากหลุมขึ้นมือได้ หรือว่าถ้าเกิดการ์ดเป็นนี้ครับ special มาด้วยเอฟเฟกของมอน synchro ที่บอกเมื่อกี้ครับมอน synchro ของแก๊งมันอ่ะมันสามารถ tribute ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ชุบ2ตัวหรือ special 2ตัวนี่แหละก็คือถ้าเกิดตัวนี้ครับ special มาด้วยเอฟเฟกของมอน synchro เราสามารถเอา เวท field ครับของยัมมี่อ่ะหรือเวทต่อเนื่องของยัมมี่ จาก deck หรือรีโมโซครับเอาแปะที่บนบอร์ดได้เลยนะแล้ว deck มาครับมันก็มีความเก่งที่การ์ด field มาถ้าจำไม่ผิดแบบหมด field มันจะเก่งอยู่นะ field มี3แบบหรืออะไรนี่แหละแล้วก็เวทต่อเนื่องก็คือใบข้างล่างนี้ เป็นใบใหม่ครับยำยำยัมมี่ครับเป็นเวทต่อเนื่องครับอันนี้พอเห็นปุ๊บก็เริ่มสงสัยนะเพราะว่าตีมันตอนแรกอ่ะเหมือนจะเป็นแบบขนมหวานใช่ไหมพอมานี้ปุ๊บมันแบบกลายเป็นตู้แบบตู้คีบตุ๊กตาเฉยนะแต่ว่าช่างมันแล้วกัน ก็เอฟเฟกของตัวนี้บอกว่าเราสามารถใช้เอฟเฟก2และ3ครับของการ์ดใบนี้ได้ชื่อละครั้งนะ อันแรกบอกว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่ monster ยัมมี่ครับ2ตัวหรือมากกว่า special ลงที่บอร์ดของเราพร้อมกันนะก็คือมาจากเอฟเฟกโฮม synchro ที่แบบ tribute ตัวเองออก special 2ตัวอะไรอย่างนี้ เราจะได้เพิ่ม life point 500ครับและฝั่งข้ามลบ life 500อันนี้ก็ดูแบบไร้สาระแบบเป็นของแถมนะ ถัดมาครับเอฟเฟก2ครับเราสามารถจ่าย life point 500แล้วก็ชี้ monster หงายหน้า2ตัวบนสนามแต่ว่าจะต้องมียัมมี่สแนชชี่ครับสแนชชี่ก็คือ1ตัวของมันเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะก็คือชี้สแนชชี่ครับคู่กับ monster ฝั่งข้าม1ตัว ส่ง2ตัวนะครับลงหลุมเลยแล้วก็ special monster ยัมมี่ synchro 1ตัวจาก deck ได้โดยวิธีนี้ถือว่าเป็นการ synchro ลงมานะครับเอฟเฟกต์นี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้ครับเพราะว่าเราลงสแนชชี่มาใช่ไหมแล้วก็กดเทค500 tribute มาฝั่งข้ามแบบเหมือนก็เหมือน tribute อะ synchro แบบเคลียร์ออกได้ตัวหนึ่งเลยอย่างนี้แล้วก็ได้มอนยัมมี่มาเล่นต่อนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่3ครับถ้าเกิดฝั่งข้าม activate card หรือเอฟเฟกต์เราสามารถจ่าย life point 100สั่งลิงก์ได้นะก็ยัมมี่มันจะเป็นมอนลิงก์ rank 1ใช่ไหมที่เขาไว้เล่นกับพวกไอสกายอ่ะเล่นแบบเป็นพวกนู่นนั่นแล้วก็ลิงก์ต่อได้อะไรอย่างนี้ กับพวกที่เป็น synchro ครับ synchro จะเป็น 2 ดาวนะ พวกยามี่เป็นหลักครับ ก็สำหรับยามี่ก็จะประมาณนี้ครับ2ใบนะ เดี๋ยวไปดูธีมสุดท้ายครับ แล้วเป็นธีมที่ตอนนี้เป็น top tier สูงสุดนะ เก่งมากๆนะ ก็เป็นอันนี้ เป็น K9 ครับ ก็เป็น K9 ผสมกับ VS ใช่จริงๆ K9 มันไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก มันจะเก่งที่ VS นะ เพราะ VS ตัวใหม่เก่งมากๆนะ ก็ตรงนั้นช่างมาได้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ดูเอฟเฟกครับ K9 ครับ 04 นะ คนนี้ก็เป็นเลเวล5นะ เพราะว่าความเก่งของ K9 ก็คือมันเป็นเลเวล5ด้วยแหละ เพราะพวก XC เลเวล5มันจะเก่งหลายตัวนะ คนที่บอกว่าเราสามารถใช้เอฟเฟก2กับ 3 ครับของการ์ดชื่อนี้ได้อย่างละครั้ง เอฟเฟกแรกครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันที่ไม่ได้กำหนดการใช้นะ ถ้าเกิดฝั่งข้ามมีการ์ด2ใบหรือมากกว่าบนมือครับ เราสามารถ normal การ์ดใบนี้โดยไม่ต้อง tribute ได้ครับ ก็คือ normal ฟรีนั่นแหละ ไม่ฟรีสิว่า normal monster 5 ดาวได้โดยที่แบบไม่ต้อง tribute นะ เอฟเฟก2ครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ normal summon เราสามารถสั่ง special monster K9 ครับ ที่ไม่ใช่เครื่องจักรจาก deck ได้ก็ normal ปุ๊บลากเพื่อนได้นะ อาจจะเป็นตัวเลเวล5แล้วก็ Exceed เล่นต่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำครับแบบว่าลงปุ๊บชุบเพื่อนใช่ เราจะไม่สามารถ special monster จาก deck ได้ครับ ถ้าเกิดไอตัวที่เราชุบมามันยังอยู่นะ ก็คือถ้ามันยังอยู่ปุ๊บมันจะล็อก K9 แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์มันทิ้งได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่โดนล็อกอะไรเหมือนเดิมก็เล่นได้ตามปกตินะ แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายครับอันที่ 3 นะ อันนี้บอกว่าเราสามารถส่งการ์ด K9 ที่เราควบคุมอยู่ลงหลุม แล้วก็ดูมือฝั่งข้าม ไอเทคเนี่ยเหมือนดูมือตัวของแถมนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเทคไอพวกการ์ด K9 อ่ะเวทต่อเนื่องมั้ง ที่ว่าตกหลุม แต่ว่าจำไม่ได้นะว่าตกหลุมด้วยฝั่งข้ามหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมันตกหลุมด้วยตัวเองได้จะเก่งนะ เพราะว่ามันเคลียร์ทิ้งได้ฮะแล้วก็ เวทมันรู้สึกมันจะได้ search เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้แล้วกันนะ ก็น่าจะพอใช้ได้มั้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฮิตอะไรเท่าไหร่นะ ทีนี้มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เพื่อนๆคุยกันในกลุ่มอะครับเหมือนว่าจะเก่งใช้ได้นะ เป็นแบบ666นะ เป็น 966จ้ะ แจ็คไอ้นี่มันก็เป็นแบบเป็นไฟกับน้ำแข็งนะก็แบบเป็นตัวคลาสสิกนะในการ์ตูนหลายๆเรื่องก็มีพวกไฟน้ำแข็งนู่นนี่นั่นมากมาย คนนี้พลัง 2,600 2,500 ครับ เป็น rank 5นะ ใช้ monster level 5 2ตัวครับ ก็ตามปกติของพวก K9 นะ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์1ของการ์ดชื่อนี้ครับได้ทีละครั้ง เอฟเฟกต์บอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ที่ Exceed ลงมาครับ หรือว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม Activate Effect Monster ที่อยู่บนมือหรือหลุม เราสามารถถอด1ไส้จากการ์ดใบนี้ แล้วก็ชี้ monster 1ตัวบนสนามทำลายทิ้ง ก็คือถ้าเกิดเรา Exceed มาปุ๊บ ถอด1ไส้ แล้วก็ระเบิดมอนได้ตัวหนึ่ง หรือถ้าเกิดมันยืนอยู่เงี้ย และฝั่งข้ามเล่นเอฟเฟกต์มอนจากมือหรือว่าในหลุมก็ถอด1ไส้ระเบิดกะมอนได้ตัวหนึ่ง ก็ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเก่งประมาณไหนนะ แต่ว่า rank 5ปุ๊บลงปุ๊บได้ระเบิดการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีท่าเล่นต่อก็น่าจะพอได้อยู่ละมั้ง แล้วก็เอฟเฟกต์2ครับ Monster K9 XC ครับที่มีการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบครับจะได้เอฟเฟกต์บอกว่า Battle Damage ที่การ์ดใบนี้ทำใส่ฝั่งข้าม ใน turn ที่ฝั่งข้ามเล่น Monster Effect จากมือหรือจากหลุมครับเป็นคูณ2นะ ก็เหมือนเป็นพวกตัวช่วยปิดมาเพราะเป็นแบบ คูณ2อย่างนี้เนาะก็ ไม่แน่ใจนะประมาณไหนครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าส่วนตัวก็เริ่มเลือกห่างๆครับไปหาเล่นอย่างอื่นนะ เพราะว่ายูกิช่วงนี้มัน ค่อนข้างเซ็งๆนะ มันแบบ deck tier รองๆเนี่ยที่แบบมันดูน่าเล่นนะมันสู้ meta หลักไม่ได้นะ และ meta ตอนนี้มันดูแบบหน้าตาไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะส่วนตัวนะ ก็เอาว่าปานี้ครับผมสำหรับอัปเดตของการ์ดจริงนะครับ ก็ บล็อกใหม่จะออกวันเสาร์นี้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ใครที่ PP ไว้หรือว่ายังสนใจการ์ดจริงอยู่ก็ไปโดนกันได้ตามร้านค้าทั่วไปใกล้บ้านนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ